บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบสี่เดือนตุลาคม ในหัวข้อเรื่อง คู่มือเบื้องต้นสู่ชีวิตนิรันดร์ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมโรม บทที่หก ข้อสิบหกถึงยี่สิบสาม นะครับ พระธรรมโรมบทที่หก ข้อสิบหกถึงยี่สิบสาม ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่าถ้าท่านยอมตัวรับใช้ฟังคำของผู้ใด ท่านก็เป็นทาสของผู้ที่ท่านเชื่อฟังนั้น คือเป็นทาสของบาปซึ่งนำไปสู่ความตาย หรือเป็นทาสของการเชื่อฟังซึ่งนำไปสู่ความชอบธรรมก็ตาม แต่จงขอบพระคุณพระเจ้าเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นท่านเป็นทาสของบาป แต่บัดนี้ท่านมีใจเชื่อฟังหลักคำสอนนั้น ซึ่งทรงให้ครอบครองท่าน เมื่อท่านพ้นจากบาปแล้ว ท่านก็ได้เป็นทาสของความชอบธรรม ข้าพเจ้ายกเอาตัวอย่างมนุษย์มาพูด เพราะเหตุเนื้อหนังของท่านอ่อนกำลัง เพราะท่านเคยให้อวัยวะของท่านเป็นทาสของการโสโครก และของบาปซ้อนบาปฉันใด บัดนี้ ท่านจงให้อวัยวะของท่านเป็นทาสของความชอบธรรม เพื่อให้ถึงการชำระให้บริสุทธิ์ฉันนั้น เมื่อท่านทั้งหลายเป็นทาสของบาป ความชอบธรรมก็ไม่ได้ครอบครองท่าน ขณะนั้นท่านได้ประโยชน์อะไรในการเหล่านั้น ซึ่งบัดนี้ท่านทั้งหลายก็ละอาย ด้วยว่าผลสุดท้ายของการเหล่านั้น ก็คือความตาย แต่เดี๋ยวนี้ ท่านทั้งหลายพ้นจากการเป็นทาสของบาป และกลับมาเป็นทาสของพระเจ้าแล้ว ผลสนองที่ท่านได้รับก็คือการชำระให้บริสุทธิ์ และผลสุดท้ายคือชีวิตนิรันดร์ เพราะว่า ค่าจ้างของความบาปคือความตาย แต่ของประทานจากพระเจ้า คือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา คุณผู้ฟังครับ หลังจากการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของแม่ ผมมีแรงจูงใจที่จะเริ่ม ทำบล็อกผมอยากจะเขียนโพสต์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ให้ผู้คนใช้ทุกวินาทีบนโลกนี้อย่างสร้างสรรค์ เป็นช่วงเวลาของชีวิตที่มีความหมาย ผมจึงได้ไปหาคู่มือการทำบล็อกเบื้องต้นสำหรับมือใหม่ ผมได้เรียนรู้ว่า จะใช้แพลตฟอร์มอะไร วิธีเลือกหัวข้อแล้วก็วิธีการร่างโพสต์ให้น่าสนใจ และในปี สองพันสิบหก นะครับโพสต์แรกในบล็อกของผมจึงเกิดขึ้น และเช่นเดียวกันคุณผู้ฟังครับเปาโลได้เขียนคู่มือเบื้องต้นที่จะอธิบายวิธีการที่จะได้รับชีวิตนิรันดร์ ในพระธรรมโรมบทที่หกข้อสิบหกถึงข้อสิบแปดนะครับท่านเปรียบเทียบความจริงที่ว่า เราทุกคนล้วนเกิดมาเพื่อกบฏต่อพระเจ้า นั่นคือการมีชีวิตเกิดมาเป็นคนบาป นะครับกับความจริงที่ว่าพระเยซูสามารถช่วยเราได้คือช่วยให้พ้นจากบาป จากนั้นเปาโลอธิบายความแตกต่างระหว่างการเป็นทาสของบาป และการเป็นทาสของพระเจ้า กับหนทางที่นำไปสู่ชีวิตของพระองค์ นะครับท่านพูดต่อไปว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย แต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ ความตายหมายถึงการถูกแยกจากพระเจ้าตลอดนิรันดร์ เป็นผล จากความพินาศที่เราเผชิญเมื่อเราปฏิเสธพระคริสต์นะครับแต่พระเจ้า ได้ทรงมอบของประทานคือชีวิตใหม่ในพระเยซูให้กับเรา เป็นชีวิตซึ่งเริ่มต้นบนโลกนี้และดำเนินต่อไปตลอดนิรันดร์ในสวรรค์กับพระองค์ คุณผู้ฟังครับ คู่มือเบื้องต้นสู่ชีวิตนิรันดร์ของเปาโล ให้ตัวเลือกแก่เราสองอย่างนั่นก็คือ บาปที่นำไปสู่ความตาย หรือของประทานจากพระเยซู ที่นำไปสู่ชีวิตนิรันดร์นะครับ เพราะฉะนั้น ขอให้คุณรับของขวัญแห่งชีวิตของพระองค์ และถ้าคุณได้ต้อนรับพระคริสต์แล้ว ขอให้คุณแบ่งปันของขวัญนนี้ให้กับคนอื่นๆในวันนี้ต่อไป คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณจะอธิบายความหมายในการรับของขวัญแห่งชีวิตนิรันดร์แบบฟรีๆผ่านทางพระเยซูคริสต์อย่างไร นะครับและอะไรคือความแตกต่างระหว่างการเป็นทาสของบาป และทาสของพระเจ้า กับหนทางที่นำไปสู่ชีวิตของพระองค์ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเยซูเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงรักและก็ให้อภัยข้าพระองค์ พระองค์ทรงจ่ายหนี้ ที่ข้าพระองค์ไม่อาจจะจ่ายได้ และทรงมอบของขวัญที่ข้าพระองค์หาซื้อ ไม่ได้ นั่นคือชีวิตของพระเยซูคริสต์และ การไถ่โทษบาปจากพระองค์ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใด ต้องการจะติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังนี้นะครับ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึง ภารกิจมานาประจำวันตู้ปน สามห้า ปนฝหัวหมากกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผ่านหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน ผมสันทัดพร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่ ในวันต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ไม่มีใครดีที่สุด เพราะว่ามนุษย์เป็นคนบาป ภายใต้คำแช่งสาป ความบาปที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้า ค่าจ้างของความบาป คือความพินาศชั่วนิรันดร์ ของประทานจากสวรรค์ ช่วยไถ่โทษท่านพ้นจากความตาย คือพระเยซู สละชีวิตพระองค์เป็นไปตามพระประสงค์ขององค์พระบิดา เสด็จจากสวรรค์ เบื้องบนพระองค์ลงมากำเนิดใน โลกาเพื่อช่วยคนทรงช่วยทุกชีวิตพระเยซูยอมทุกทน แบกบาปท่วมทนยอมสิ้นพระชนบนกางเขนผ่านไปถึงวันที่สามพระเยซูฟื้นขึ้นจากความตายมีชัยเหนือบาปทั้งหลายชนะความตายฟื้นคืนพระชน ชีวิตจะดีที่สุด ถ้าหากมนุษย์ชนะความบาป พ้นจากคำแช่งสาป พ้นจากความตายสู่นิรันดร์ คือพระเยซู สละชีวิตพระองค์เป็นไปตามพระประสงค์ขององค์พระบิดา เสด็จจากสวรรค์ เบื้องบนพระองค์ลงมากำเนิดใน โลกาเพื่อช่วยคนทรงช่วยทุกชีวิตพระเยซูยอมทุกทน แบกบาปท่วมทนยอมสิ้นพระชนบนกางเขนผ่านไปถึงวันที่สามพระเยซูฟื้นขึ้นจากความตายมีชัยเหนือบาปทั้งหลายชนะความตายฟื้นคืนพระชน ชีวิตที่ดีที่สุด ถ้าหากมนุษย์ชนะความบาป พ้นจากคำแช่งสาป พ้นจากความตายสู่นิรันดร์ ของประทานจากสวรรค์ ช่วยไถ่โทษท่านคือองค์พระคริสต์ ชนะบาปในชีวิต เปิดหัวใจให้พระคริสต์ครอบครอง ชาดาชาดาดา โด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 